สวัสดีครับ เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่าจากเสียงดังของเครื่องจักรในโรงงานผลิต มาจนถึงเสียงแจ้งเตือนที่เราได้ยินจากสมาร์ทโฟนทุกวันนี้เนี่ยโลกของธุรกิจมันเปลี่ยนไปมากขนาดไหน และหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนั้น ก็คือคำว่าการสื่อสารครับ วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยเส้นทางการตลาด จากยุคอนาล็อกที่เราเคยจับต้องได้ สู่พรมแดนดิจิทัลที่ขับเคลื่อนแทบจะทุกอย่างในปัจจุบันกันครับ
และนี่ก็คือแผนการเดินทางที่เราจะไปกันนะครับ เราจะเริ่มกันตั้งแต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้โลกทั้งใบไม่เหมือนเดิม นั่นก็คือการสื่อสารดิจิทัล เราไปดูกันว่าธุรกิจปรับตัวกันยังไง ผ่านสิ่งที่เรียกว่า Digital Transformation จากนั้นเราจะเจาะลึกวิวัฒนาการของการตลาดไล่ไปเลยตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง สามจุดศูนย์ แล้วไปต่อกันที่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบใน สี่จุดศูนย์ และปิดท้ายด้วยอนาคตที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยข้อมูลในการตลาด ห้าจุดศูนย์ ครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรก ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ มันคือตัวเร่งปฏิกิริยาที่ผลักดันให้ทุกๆ ธุรกิจต้องหันมามองตัวเองใหม่ทั้งหมด นั่นก็คือการปฏิวัติการสื่อสารสู่โลกดิจิตอลนั่นเองครับ
ทีนี้คำถามสำคัญก็คือว่า แล้วการสื่อสารในรูปแบบใหม่เนี่ยมันเข้ามาเปลี่ยนโลกธุรกิจได้ยังไงกันแน่ อะไรคือแรงกระเพื่อมที่ทำให้ภูมิทัศน์ของการทำธุรกิจต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ
ถ้าเรามาดูเทียบกันจะๆเลยนะครับ จะเห็นภาพชัดมากคือจากเดิมเนี่ยการสื่อสารมันเป็นแบบทางเดียว จากบนลงล่างเป็นพีระมิด แต่พอเป็นยุคดิจิตอลปุ๊บมันกลายเป็นเครือข่ายที่ทุกคนเชื่อมถึงกันหมดเลย มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเครื่องมือนะครับ แต่มันคือการทำลายกำแพงของลำดับชั้นลงไปเลยทำให้เสียงของลูกค้า หรือแม้แต่พนักงานตัวเล็กๆเนี่ยดังขึ้นกว่าเดิมมากๆ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้แบรนด์ต้องเปลี่ยนจากการเป็นฝ่ายพูด มาเป็นฝ่ายรับฟังมากขึ้น
แน่นอนว่าพลังของการสื่อสารดิจิตอลเนี่ยมันขยายขอบเขตของธุรกิจให้ไปได้ไกลทั่วโลกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย การทำงานร่วมกันข้ามทวีปกลายเป็นเรื่องง่ายนิดเดียว การเติบโตก็เร็วขึ้น การเก็บ feedback จากลูกค้าก็ทำได้แบบเรียลไทม์ซึ่งทั้งหมดนี่แหละครับ คือรากฐานสำคัญที่ทำให้แคมเปญการตลาดยุคใหม่ๆ มันเกิดขึ้นมาได้
แต่ว่านะครับเหรียญมันก็มี สอง ด้านเสมอ ในทุกข้อดีก็มักจะมีความท้าทายซ่อนอยู่เหมือนกัน การที่เราเชื่อมต่อกันได้ตลอดเวลาเนี่ย มันก็ทำให้เส้นแบ่งระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัวมันเริ่มจางลงเรื่อยๆ จนบางทีก็อาจจะนำไปสู่ภาวะหมดไฟได้ง่าย ๆ เลย แล้วที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ เรื่องความปลอดภัยของข้อมูลครับ ซึ่งกลายเป็นความเสี่ยงรูปแบบใหม่ที่ทุกองค์กรต้องรับมืออย่างจริงจัง และเมื่อโลกของการสื่อสารเปลี่ยนไปแบบนี้ ธุรกิจก็อยู่เฉยไม่ได้ครับ ต้องปรับตัวตาม และคำตอบในเชิงกลยุทธ์ที่เกิดขึ้น เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Digital Transformation หรือการปฏิรูปองค์กรสู่ดิจิทัลนั่นเองครับ แล้ว Digital Transformation นี่มันคืออะไรกันแน่ คือหลายคนอาจจะคิดว่ามันก็แค่การซื้อเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือการทำแอปพลิเคชัน แต่จริง ๆ แล้วหัวใจของมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือการรื้อและก็สร้างวิธีคิด วิธีการทำงานและวิธีการส่งมอบสิ่งดีๆ ให้กับลูกค้าใหม่ทั้งหมดเลย พูดง่ายๆ มันคือการเปลี่ยนวัฒนธรรมขององค์กร ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคนจริง ๆ ตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงสุด ไปจนถึงพนักงานทุกคนในทีมเลยครับ โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้เนี่ยมันสามารถเริ่มได้จาก สาม แนวทางหลักๆ ครับ อย่างแรกเลยคือการพลิกโฉมประสบการณ์ของลูกค้าทำให้ลูกค้าต้องว้าว สอง คือการปรับปรุงกระบวนการทำงานภายในให้ดีขึ้น เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพสูงสุด และในระดับที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ การเปลี่ยนโมเดลธุรกิจทั้งหมด เพื่อให้เข้ากับโลกยุคใหม่ครับ เอาละครับ พอธุรกิจเริ่มปรับตัวแล้วเนี่ย การตลาดซึ่งเปรียบเสมือนหัวใจสำคัญ ก็ต้องวิวัฒนาการตามไปด้วย ทีนี้เรามาเริ่มต้นการเดินทางย้อนรอยวิวัฒนาการของการตลาด ตั้งแต่ยุคแรกสุดกันเลยดีกว่าครับ นี่คือภาพรวมเส้นทางทั้งหมดของการเดินทางในวันนี้ครับ จากยุคที่สินค้าเป็นศูนย์กลาง ค่อยๆ ขยับมาสู่ยุคที่ลูกค้าสำคัญที่สุด แล้วก็พัฒนาไปอีกขั้นสู่การมองมนุษย์แบบองค์รวม จนมาถึงยุคดิจิตอลที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกัน และล่าสุดเลยก็คือยุคที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลครับ เรามาย้อนเวลากลับไปในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมกันก่อนครับ หรือที่เรียกกันว่า Marketing หนึ่งจุดศูนย์ ลองนึกภาพสายพานการผลิตที่ไม่เคยหยุดนิ่งดูนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเป้าหมายหลักมีอย่างเดียวเลยคือ ผลิตให้ได้เยอะที่สุด เพื่อให้ต้นทุนต่อชิ้นมันถูกที่สุด นี่แหละครับยุคที่เรียกว่า product centric ที่สินค้าคือพระเอก ผู้บริโภคก็มีทางเลือกไม่ค่อยมากนัก และนี่ก็คือจุดกำเนิดของตำราการตลาดบทแรกที่ทุกคนรู้จักกันดี นั่นก็คือหลัก สี่พี ครับ แต่พอเวลาผ่านไปคู่แข่งในตลาดเริ่มเยอะขึ้น การมองจากมุมของบริษัทอย่างเดียวอะมันเริ่มใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วครับ มันเลยเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสู่ยุค Marketing สองจุดศูนย์ เราจะเห็นได้ชัดๆจากตารางนี้เลยนะครับว่า มุมมองมันพลิกจาก สี่พี ของฝั่งผู้ผลิต ไปเป็น สี่ซี ของฝั่งผู้บริโภค จาก Product ที่เราอยากขายก็เปลี่ยนไปมองที่ Customer หรือลูกค้า จาก Price หรือราคาที่เราตั้ง ก็ไปมองที่ Cost หรือต้นทุนในมุมของลูกค้า จาก Place ที่เราจะวางขาย ก็ไปมองที่ Convenience หรือความสะดวกของลูกค้า และจากโปรโมชั่นที่เราจะสื่อสารออกไป ก็กลายเป็นการทำ Communication หรือการสื่อสาร สอง ทางครับ พอตลาดเริ่มมีผู้เล่นเยอะขึ้น การจะตะโกนขายของให้ทุกคนฟังเหมือนเดิม มันก็เริ่มจะไม่ได้ผลแล้ว ในยุค สองจุดศูนย์ นี่เองครับ ที่กลยุทธ์สำคัญอย่าง เอส ที พี ได้ถือกำเนิดขึ้นมา มันเหมือนกับแผนที่ที่ช่วยให้แบรนด์ต่างๆ เนี่ยเลิกยิงปืนสเปะสปะ แล้วหันมาเล็งเป้าหมายให้ชัดเจนขึ้น เพื่อจะได้ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ได้คุ้มค่าที่สุดท่ามกลางการแข่งขันที่เริ่มดุเดือดขึ้นครับ
ขั้นตอนแรกเลยก็คือ segmentation ครับ พูดง่ายๆก็คือการหั่นตลาดที่มันใหญ่มากๆ เนี่ย ออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ ที่เราพอจะจัดการได้ง่ายขึ้น เราไม่ได้มองว่าลูกค้าทุกคนเหมือนกันหมดอีกต่อไปแล้ว แต่เริ่มแบ่งพวกเขาตามเพศ อายุ ที่อยู่อาศัยไปจนถึงไลฟ์สไตล์หรือความชอบส่วนตัว เพื่อให้เห็นภาพของแต่ละกลุ่มได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พอเราแบ่งกลุ่มลูกค้าเสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ สอง คือ targeting หรือการเลือกว่าเราจะลงไปเล่นในสนามรบไหนครับ แบรนด์ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะทุ่มทรัพยากรไปที่กลุ่มไหนกันแน่ จะจับปลาในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่หรือที่เรียกว่า mass market หรือจะเลือกไปตกปลาในบ่อที่มีปลาที่เราต้องการอยู่เยอะๆ อย่าง segment หรือ niche market การตัดสินใจตรงนี้เนี่ยสำคัญต่อทิศทางของแบรนด์มากๆเลยครับ เดินทางกันต่อนะครับในยุค Marketing สามจุดศูนย์ ยุคนี้เนี่ยการตลาดมองลึกไปกว่าแค่ความต้องการของลูกค้าแล้วครับ แต่เริ่มให้ความสำคัญกับความเป็นมนุษย์ จิตวิญญาณ และคุณค่าต่างๆ แบรนด์ต้องมีตัวตน มีจุดยืนที่ชัดเจน และที่สำคัญคือต้องมีความซื่อสัตย์เพื่อที่จะเข้าไปนั่งในใจของผู้บริโภคให้ได้จริง ๆ แล้วแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่เทคโนโลยีดิจิทัลไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือเสริมอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว นี่แหละครับ คือยุคของการตลาด สี่จุดศูนย์ ที่โลกออนไลน์กับโลกออฟไลน์มันหลอมรวมเข้าด้วยกัน จนแทบจะแยกไม่ออก หัวใจของยุค สี่จุดศูนย์ เลยก็คือคำว่าไร้รอยต่อหรือ seamless ครับ คือมันไม่มีการแบ่งแยกอีกแล้วว่านี่คือการตลาดออนไลน์หรือออฟไลน์ แต่เป็นการสร้างประสบการณ์ที่เชื่อมถึงกันทั้งหมด แบรนด์ต้องเข้าใจเส้นทางของผู้บริโภค หรือ customer journey ทั้งหมด ตั้งแต่ตอนที่เห็นโฆษณาครั้งแรก ไปค้นหาข้อมูล เปรียบเทียบ จนกระทั่งตัดสินใจซื้อ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ จะทำยังไงให้ลูกค้ากลายเป็นผู้บอกต่อ หรือที่เรียกว่า advocacy ซึ่งถือเป็นพลังทางการตลาดที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนี้เลยครับ และจากจุดสูงสุดของยุคดิจิทัลนี่เองครับ ตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่พรมแดนใหม่ล่าสุด ที่ซึ่งข้อมูลคือทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือยุคของการตลาด ห้าจุดศูนย์ ครับ หัวใจของ Marketing ห้าจุดศูนย์ เนี่ยสามารถสรุปได้ด้วยสมการที่เห็นอยู่ตอนนี้เลยครับ มันคือการผสานกันได้ระหว่างสัญชาตญาณของมนุษย์ เข้ากับพลังของข้อมูลและเทคโนโลยี โดยอาศัยแพลตฟอร์มต่างๆ และการวิเคราะห์ขั้นสูง เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้ารายบุคคลได้อย่างที่ไม่เคยทำได้มาก่อนเลย ซึ่ง Marketing ห้าจุดศูนย์ จะประกอบไปด้วย ห้า องค์ประกอบสำคัญครับ เริ่มตั้งแต่การใช้ข้อมูลเป็นตัวนำหรือ Data Driven การคาดการณ์พฤติกรรมลูกค้าล่วงหน้าหรือ Predictive การตลาดที่ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์จริงหรือ Contextual การใช้เทคโนโลยีเข้ามาเสริมประสบการณ์หรือ Augmented ไปจนถึงการทำงานที่รวดเร็วและยืดหยุ่นมากๆอย่าง Agile ซึ่งทั้งหมดเนี้จะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างการตลาดที่ฉลาดขึ้นครับ และเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ว่าการตลาดตามบริบทหรือ contextual marketing มันทำงานยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราเดินเข้าร้านค้าปุ๊บ แล้วก็มี เอส เอ็ม เอส ส่วนลดเด้งขึ้นมาทันที หรือระบบจดจำใบหน้าแล้วแนะนำสินค้าที่เราเคยซื้อ นี่แหละครับ คือการใช้สภาพแวดล้อมและพฤติกรรมของเราในตอนนั้น มาทำการตลาดแบบเรียลไทม์เลย และนั่นก็คือการเดินทางทั้งหมดของการตลาดนะครับ จากยุคที่เน้นการผลิตจำนวนมาก ๆ สู่ยุคที่ข้อมูลคือขุมทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุด คำถามสำคัญที่การเดินทางครั้งนี้ ทิ้งไว้ให้เราได้คิดต่อก็คือ เมื่อเทคโนโลยีมันสามารถคาดเดาความต้องการของเราได้ในทุกๆ ย่างก้าวแล้ว พรมแดนต่อไปของการตลาดจะอยู่ที่ไหน และบทบาทของความเป็นมนุษย์จะเปลี่ยนไปอย่างไร ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลครับ